พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้า
เวลานั้น ประชาชนจำนวนมาก กำลังเดินไปกับพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงหันพระพักตร์มาตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดติดตามเรา โดยไม่เกลียดบิดามารดา บุตรภรรยา พี่น้องชายหญิง แม้กระทั่งชีวิตของตน ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ ผู้ใดไม่แบกกางเขนของตนและติดตามเรา ผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้เช่นเดียวกัน ท่านที่ต้องการสร้างหอคอย จะไม่คำนวณค่าใช้จ่ายก่อนหรือว่า มีเงินพอสร้างให้เสร็จหรือไม่ มิฉะนั้น เมื่อวางรากฐานไปแล้วแต่สร้างไม่สำเร็จ ทุกคนที่เห็นก็จะหัวเราะเยาะเขาและพูดว่า คนนี้เริ่มก่อสร้างแต่ทำให้สำเร็จไม่ได้ หรือกษัตริย์ที่ทรงยกทัพไปทำสงคราม กับกษัตริย์อีกองค์หนึ่ง จะไม่ทรงคำนวณก่อนหรือว่า ถ้าใช้กำลังพลหนึ่งหมื่นคน จะเผชิญกับศัตรูที่มีกำลังพลสองหมื่นคนได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งยังอยู่ห่างไกล พระองค์จะได้ส่งทูตไปเจรจา ขอสันติภาพ ดังนั้น ทุกท่านที่ไม่ยอมสละทุกสิ่งที่ตนมีอยู่ ก็เป็นศิษย์ของเราไม่ได้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก การที่ คนใดคนหนึ่ง จะก้าวเข้าสู่วิชาชีพที่มีความสำคัญ จำเป็นที่จะต้องผ่านการเรียนรู้ ผ่านการฝึกปฏิบัติ แล้วก็ปรับบุคลิกภาพ ถ้าเราดูคนที่จะเป็นครู คนที่จะเป็นครูและจะเป็นได้ อย่างดีนั้น จำเป็นที่จะต้องเรียน เรียนวิชาพื้นฐาน เรียนวิชาหลัก เรียนเรื่องของจิตวิทยา ตอนแรกก็อาจจะเรียนประมาณ สี่ถึงห้า ปี มีการฝึกสอน และก็ทุกวันนี้จำเป็นที่จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู แต่ว่าแค่นี้ สี่ห้า ปีเนี่ย ถือว่าคนนั้น บ่มพอหรือยังที่จะเป็นครู ก็ต้องตอบว่ายัง ถ้าเราดูครูในดวงใจของเรา ครูในโรงเรียนมาลีอนุสรณ์ ที่มองเข้ามาแล้วผู้ปกครอง เขายอมรับ ผู้ปกครองเขาเชื่อ มือถึง คงไม่ใช่ครูใหม่ แต่ต้องเป็นครูเก่า ครูที่เก๋า ครูที่มีทั้งความรู้ มีทั้งประสบการณ์ มีทั้งจิตอาสา มีทั้งความเสียสละ มีทั้งจิตวิญญาณและมีทั้งอุดมการณ์ของความเป็นครู นักบิน เราจะเห็นว่าคนที่จะเป็นนักบินได้นั้น จำเป็นที่จะต้องเรียนจำเป็นที่จะต้องฝึก จำเป็นที่จะต้องมีชั่วโมงบิน เป็นหมื่นๆชั่วโมง กว่าที่จะได้รับความไว้วางใจ ให้นำเครื่องบินให้พาผู้โดยสาร เป็นร้อยเป็นพันคนจากจุดหนึ่ง ไปสู่อีกจุดหนึ่ง ถ้าเราดูคนที่จะเป็นหมอ คนที่จะเป็นแพทย์ ถ้าเรียนธรรมดานี่นะครับ อย่างน้อยก็ต้องหกปี จากนั้น จบหกปีแล้ว ก็ยังไม่เก่ง ก็จะต้องไปเรียนเฉพาะทางอีก อย่างน้อยก็ใช้เวลาสี่ ถึงถึงเจ็ดปี เพราะฉะนั้นกว่าที่จะออกมาได้ใบประกอบวิชาชีพแพทย์ มีความเชี่ยวชาญ ก็จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบสามถึงสิบห้าปี เห็นไหมครับพี่น้อง เรียนวิชาเพื่อที่จะพัฒนาคน ดูแลสติปัญญาคน ดูแลร่างกายของคนนั้น ก็เรียนตั้งหลายปีแล้วก็ต้องผ่านการทดสอบมากมาย วันนี้เรามาดูในพระวรสาร ในพระวรสารในวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการที่จะ บอกอะไรกับเรา พระวรสารในวันนี้ต้องการจะบอกว่า กว่าที่จะจบวิชา เป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อที่จะดูแลจิตวิญญาณของตัวเอง และจิตวิญญาณของผู้อื่นนั้น จะต้อง เรียนอะไร และจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร และจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ให้สามเงื่อนไข ของบุคคล ที่จะได้รับการทดสอบ ก่อนที่จะได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ประการแรก พระองค์บอกว่า ผู้ใดติดตามเรา โดยไม่เกลียดบิดามารดา บุตรภรรยาพี่น้องชายหญิง หรือแม้กระทั่งชีวิตของตน คนนั้นเป็นศิษย์ของพระองค์ไม่ได้ พี่น้องที่รัก ฉบับกรีก ภาษากรีกพระคัมภีร์ฉบับภาษากรีก ใช้คำว่าเกลียดเลยนะ ถ้าใครไม่เกลียดบิดามารดาพี่น้องชายหญิงบุตรภรรยา หรือแม้แต่ชีวิตของตัวเอง เป็นศิษย์ของพระองค์ไม่ได้ แต่คำว่าเกลียดในพระคัมภีร์ ในบริบทนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเกลียดชังนะ แต่หมายความว่า รักน้อยกว่า คำว่าเกลียดยังหมายความว่าพร้อมที่จะเสียสละ คำว่าเกลียดยังหมายความว่าไม่เอามาเป็นพันธะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขแรกที่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์มอบให้กับผู้ที่ จะเป็นศิษย์ติดตามพระองค์นั้นก็คือว่า เขาจะต้อง ให้สิ่งอื่นๆนั้นมาเป็นอันดับสอง มาเป็นอันดับรอง แต่สิ่งแรกนั้นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าและอาณาจักรสวรรค์ พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้ห้ามเรารัก บุตรภรรยา ไม่ได้ห้ามเรารัก พี่น้องชายหญิง ไม่ได้ห้ามเรารักชีวิตของตัวเอง แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องมาเป็นอันดับสอง รองจากพระองค์ ในปัจจุบันนี้ ชีวิตของเราของมนุษยโลกเป็นอย่างไรครับ พ่อเคยนำสถิติมาให้พี่น้องได้ทราบว่า คนที่ไม่มีศาสนา ก็ครึ่งค่อนโลก คนที่นับถือศาสนา คนที่มีศาสนาเฉพาะ ในบัตรประชาชนและในทะเบียนบ้าน ก็มีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนในปัจจุบันนี้ เอาเงินมาเป็นพระเจ้า เอาธุรกิจมาเป็นพระเจ้าเอาสิ่งต่างๆมาเป็นอันดับแรก เพราะนั้นถ้าเราเอาสิ่งต่างๆมาเป็นอันดับแรก เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ เงื่อนไขประการที่สองพี่น้อง พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์บอกว่า ผู้ใดไม่แบกกางเขนของตน และติดตามเราผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ ที่จริงพระเยซูคริสต์เจ้าพูดเมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมา แล้วก็พูด ต่อหน้าชาวยิว ชาวยิวนะครับเมื่อพูดถึงกางเขนเนี่ยเขาสยองขวัญ เพราะว่าก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะเสด็จมา ยิว ตกเป็นเมืองขึ้นของโรมัน และโรมันก็ส่ง แม่ทัพคนหนึ่งชื่อวาลุส มาปกครอง จัดยิว ให้อยู่ในแถว ห้ามกบฏ แต่ว่าก็มีชายคนหนึ่งชื่อยูดาสเป็นคนละคนกับยูดาสอิสคาริโอต ยูดาสคนนี้เป็นชาวกาลิลีพี่น้อง แล้วก็ยูดาสก็ไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของแม่ทัพที่ชื่อวาลุส ซึ่งเป็นแม่ทัพของโรมัน เขาได้นำชาวกาลิลีก่อการกบฏ ปรากฏว่าวาลุสซึ่งเป็นแม่ทัพของโรมันนั้น ได้ปราบกบฏซึ่งเป็นชาวยิว และได้จับยูดาสและพรรคพวก สองพัน คน ตรึงกางเขน ลายทางเลยนะครับ ตรึงกางเขนแทนที่ตามถนนหนทางจะประดับไปด้วยธงทิว ปรากฏว่าประดับไปด้วย ศพ ของชาวยิวที่ก่อการกบฏ เพราะฉะนั้น ยิวนั้น เมื่อเห็นเหตุการณ์ ที่พรรคพวกของตัวเองถูกตรึงบนไม้กางเขน และเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพูดถึงการแบกกางเขน ชาวยิวนั้นสยองขวัญนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูเจ้าบอกว่าคนที่ไม่แบกกางเขน แล้วก็ติดตามเรา เป็นศิษย์ของเราไม่ได้ บางคนนะครับ ที่เคยได้กินขนมปังกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็เริ่มถอยนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าบอกให้รักกางเขนบอกให้แบกกางเขนโอ้มันไม่ไหวแล้ว เพราะว่าคราวที่พี่น้องของพวกเขาถูกตรึงบนกางเขน สองพัน คนเนี่ย โอ้มันเป็นเรื่องที่สยดสยอง เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าจะบอกให้รักกางเขน เขารับไม่ได้ แต่พี่น้อง กางเขนสำหรับชีวิตของเราคริสตชนคืออะไร กางเขนสำหรับชีวิตคริสตชนของเราก็คือ ความยากลำบาก ความไม่พึงพอใจ การไม่ได้ดั่งใจ ความผิดหวัง หลายคนผิดหวัง ผิดหวังกับเจ้าวาด ผิดหวังกับซิสเตอร์ ผิดหวังกับคนในวัด นี่คือกางเขนล่ะ แล้วเขาก็ทิ้งวัดไป พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่า แม้ว่าเราจะผิดหวัง แม้ว่าเราจะไม่ได้ดั่งใจ แม้ว่าเราจะไม่พอใจ แต่ให้เราถือว่านี่คือกางเขนและต้องแบกสิ่งเหล่านี้ จึงจะเหมาะสมที่จะเป็นศิษย์ของพระองค์ได้ ประการที่สามพี่น้องพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ให้เงื่อนไขคนที่จะเป็นศิษย์ติดตามพระองค์โดยพระองค์ได้ยกเรื่องของคนที่จะสร้างหอคอยและกษัตริย์ที่จะยกทัพไปทำสงคราม ซึ่งเขาจะต้องคิดคำนวณจะต้องไตร่ตรอง ว่า สำหรับคนที่สร้างหอคอยนั้น จะมีเงินมีกำลังมีทรัพยากรมีปัจจัย พอที่จะสร้างให้เสร็จไหม กษัตริย์องค์หนึ่งที่จะยกทัพไปสู้กับกษัตริย์อีกองค์หนึ่งก็จะต้องประเมินกำลังของตัวเอง นั่นก็คือว่าการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้แต่ในชีวิตประจำวันการจะก่อสร้างการจะทำสงครามการจะต่อสู้จำเป็นที่จะต้องประเมินกำลังจะต้องเตรียมพร้อมและจะต้องเดินด้วยความระมัดระวังยิ่งไปกว่านั้นการเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังอย่างรอบคอบพี่น้องที่รักครูหมอนักบินยังต้องผ่านผ่านการฝึกฝนเรียนรู้มีชั่วโมงบินมีประสบการณ์แล้วก็ปรับบุคลิกภาพของตัวเองจึงจะสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดประสิทธิผลศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งจะต้องดูแลวิญญาณของตัวเองและดูแลผู้อื่นด้วยนะครับก็จะต้องให้พระเยซูเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็แบกกางเขนของตนติดตามพระองค์ดำเนินชีวิตของตนอย่างระมัดระวังและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ My brothers and sisters in Christ, today we are celebrating the twenty-third Sunday in the ordinary time. The main idea of today's gospel is how to be the disciple of Jesus. Jesus challenged those who were listening to him of how to become his disciples. I would like to share some thoughts with you. First of all, Jesus said, Whoever comes to me and does not hate father and mother, wife and children, brothers and sisters, and even life itself, cannot be my disciple. Here Jesus wanted us to place the kingdom of God as our first priority in life. Then all the other things will fall in their right places. Secondly, Jesus said, Whoever does not carry his own cross and come after me cannot be my disciple. Jesus didn't mean that we must carry a literal cross to a literal crucifixion, but the word cross means suffering and any discomfort or any inconveniences that we face up daily. Jesus suggested to us to accept them willingly for the sake of loving God and loving our neighbor. Only then our life will be worth of the kingdom of God.
Thirdly, the two parables that Jesus told us about the man who wanted to build the tower and the king who was going to war. These two stories gave us the insight that we need to prepare ourselves before endeavoring the major and important task. Being a disciple of Jesus is a major endeavor, so we need to prepare ourselves properly in order to become the disciples of Jesus. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เชิญ